สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีบทสรุปการแข่งขัน ไอมาเน่ไทยแลนด์ฟุตซอล เฟสติวัล ที่คลัสเตอร์จังหวัดเชียงใหม่มาฝากท่านผู้ชมครับ รายการนี้ก็ จัดในโซนภาคเหนือตอนบนนะครับมีจังหวัด ในโซนภาคเหนือตอนบนไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนน่านแพร่พะเยา เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับ สำหรับในรอบชิงชนะเลิศครับก็จะหาผู้ชนะเลิศกันสามรุ่นด้วยกันสิบสามปีสิบห้าปีและสิบแปดปี ในรอบ ชิงชนะเลิศของรุ่นสิบสามปีที่สนามมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นั้น เป็นการพบกันระหว่าง เจ้าภาพจังหวัดเชียงใหม่ครับโรงเรียนสันทรายวิทยาคม เอ็กซ์ บี แอล เชียงใหม่ครับ พบกับตัวแทนหนึ่งเดียวจากจังหวัดลำปางนั่นก็คือทีมฟุตซอลเทศบาลนครลำปางในรุ่นสิบสามปีครับ ผลการแข่งขันนะครับก็เป็นไปอย่างสูสีครับ น้องๆ จากสันทรายนั้นก็ได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์ครับเป็นเจ้าถิ่น ถือว่ามีญาติพี่น้องมีเพื่อนๆเข้ามาเชียร์กันอย่างหนาตาครับ พบกับผู้มาเยือนจากนครลำปาง รูปเกม ทางด้านสันทรายนะครับนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ และหลังจากนั้นไม่นานครับทีมนครลำปางไม่ยอมแพ้ครับ ตามตีเสมอได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แต่ด้วยความเฉียบขาดเฉียบคมครับ หลังจากที่เสมอได้ไม่นานทีมสันทรายวิทยาคม เอ็กซ์ บี แอล เชียงใหม่ก็มา ทำประตู ออกห่างและเป็นประตูชัยครับให้สันทรายวิทยาคม ละอ่อนเชียงใหม่เอาชนะละอ่อนลำปางไปได้สองประตูต่อหนึ่งคว้าแชมป์ในรุ่นสิบสามปีไปครองและได้ไปต่อในรอบประเทศ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์สนามไอมาเน่สเตเดียมที่ปราณบุรีนะครับ ก็ถือว่าเก่งทั้งคู่ครับ โรงเรียน เทศบาลนครลำปางก็เดินทางมาไกลนะครับแล้วก็สู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีเดี๋ยวเราไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของน้องๆทั้งสองโรงเรียนกันเลยครับ
ครับผมคุณครูคมสันสอโสครับคุณครูพละศึกษาโรงเรียนสันทรายวิทยาคมครับ
อ่าแนะนำพูดถึงเด็กๆเหล่านี้หน่อยครับ
ก็เด็กๆทีมฟุตซอลโรงเรียนสันทรายวิทยาคมนะครับ เอ็กซ์ บี แอล เชียงใหม่นะครับก็เริ่มต้นมาจากฟุตบอลสิบเอ็ดคนนะครับส่วนใหญ่นะครับยังยังไม่ค่อยมีพื้นฐานในด้านของกีฬาฟุตซอลอย่างแท้จริงเท่าไหร่นะครับแต่เราก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองนะครับในรอบสุดท้ายครับเจอกันที่ปราณบุรีครับ
การเข้าแข่งขันรายการนี้เราตั้งเป้าไว้ถึงรอบชิงรับถึงแชมป์เลยไหมครับ
เบื้องเบื้องต้น ไม่ไม่นะครับแต่คาดหวังไว้เล็กๆเพราะว่าเราดูจากความสามารถของเด็กแล้วเนี่ย ด้วยด้วยคุณภาพผู้เล่นเนี่ยเราเราก็ยังต้องพัฒนาอีกครับแต่ก็ด้วยด้วยหลายๆอย่างนะครับในการแข่งขันนะครับเด็กยังเอาตัวรอดมาได้นะครับเจอทีมที่แข็งแกร่งบางทีมในรอบรองชนะเลิศนะครับตัวอย่างเช่นทีมทวีเอสซีนะครับเราก็สามารถเอาชนะมาได้นะครับมันก็เลยเป็นกำลังใจให้เด็กนะครับเพื่อจะสู้ในนัดชิงนะครับซึ่งพอเราชนะในรอบรองเนี่ยเราคาดหวังไว้ว่าผมมั่นใจนะครับว่าเด็กๆผมได้แชมป์แน่นอนครับผม
เอ่อความสำเร็จครั้งนี้อยากจะขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนบ้างครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการนิกรแก้วคำดีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสันทรายวิทยาคมนะครับผู้บริหารคุณครูทุกท่านนะครับแล้วก็ กองเชียร์นะครับศิษย์เก่านะครับศิษย์ปัจจุบันโรงเรียนสันทรายวิทยาคมนะครับซึ่งโรงเรียนของเราก็ห่างจากสนามมหาลัยแม่โจ้เนี่ยแค่ประมาณหนึ่งกิโลเองนะครับถือว่าเราเป็นเจ้าถิ่นนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองนะครับเด็กๆทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจนะครับนักกีฬาผมทุกคนนะครับสตาฟโค้ชทุกคนนะครับแล้วก็ทางโรงเรียนสันทรายวิทยาคมของเราเนี่ยจะมีสโมสรนะครับสโมสรที่เราเซ็น เอ็ม โอ ยู ด้วยนะครับก็คือ สโมสร บี แอล เชียงใหม่คาเดมี่นะครับซึ่งเราพัฒนาทั้งทางด้านทักษะกีฬาฟุตบอลและฟุตซอลไปพร้อมๆกันครับผม
ก็ดีใจครับไม่ไม่รู้ว่าจะมาถึงรอบนี้ได้ครับแล้วก็ ผ่านเข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้ครับก็งงๆเหมือนกันครับฝากติดตามผลงานของ บี แอล บี แอล เชียงใหม่แล้วก็สันทรายฝากติดตามงานของปรานบุรีด้วยนะครับ
ครับผมโค้ชโจนะครับจากทีมเทศบาลนครลำปางครับ
ปีนี้เราส่งมาแข่งขันทั้งหมดกี่รุ่นครับผม
ปีนี้ผมเทศบาลนครลำปางส่งมาหนึ่งรุ่นครับในรุ่นสิบสามปีครับ
พื้นฐานเด็กๆเหล่านี้เป็นนักกีฬาฟุตบอลหรือฟุตซอลครับ
เเริ่มต้นจากฟุตบอลครับแล้วก็เพิ่งมา เล่นฟุตซอลได้สี่สิบวันครับ
โอ้เก่งมากแล้วก็ในรอบนี้นี่ตั้งเป้าว่าเราจะเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่เซอร์ไพรส์ไหมครับ
เซอร์ไพรส์ครับเราตั้งเป้าแค่ขอเข้าสี่ทีมสุดท้ายเป็นหลักครับ
ในปีหน้าถ้าไอไม่ได้จัดอีกมาส่งแข่งอีกไหมครับ
เข้าร่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
มีอะไรจะกล่าวชื่นชมเด็กๆของเราไหมครับในฐานะที่เข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้
ก็ขอขอบคุณเด็กๆทุกคนนะครับที่ นะครับตั้งใจฝึกซ้อมนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะมาเล่นฟุตบอลฟุตซอลรายการนี้ครับผมครับ
ฝากพี่น้องชาวลำปางติดตามผลงานของเด็กๆเหล่านี้ด้วยครับ
ครับก็ฝาก ขอบคุณนะครับพี่น้องชาวลำปางทุกคนนะครับที่คอยติดตามและเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทีมเทศบาลนครลำปางนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับโรงเรียนต่างๆนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ ให้ตัวเด็กมาเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับแล้วก็ฝาก พี่น้องลำปางทุกคนนะครับติดตามนะครับผลงานของเด็กๆชุดนี้ต่อไปครับ
มาต่อกันที่รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีครับ วันนี้ เป็นการโคจร มาเจอกันระหว่าง สอง จังหวัด สอง โรงเรียน นั่นก็คือโรงเรียนทวี เอส ซี วิทยาจากจังหวัดเชียงราย มาพบกับองค์การบริหารส่วนตำบลกองก๋อย บายโรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษา จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ เรียกว่าเดินทางไกล ผ่านหลายภูเขาหลายโค้งมากันทั้งคู่นะครับ โดยเฉพาะแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนนั้นมาไกลมาก นัดชิงชนะเลิศในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้าน ผู้มาเยือนจากเชียงรายครับ ทวี เอส ซี วิทยา ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดดเด่นนะครับ ทั้ง ทักษะและความสามารถและการจบสกอร์ สามารถเอาชนะ โรงเรียน แม่เสรียงบริพัตรศึกษาที่มาในนามองค์การบริหารส่วนตำบลกองก๋อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนไปได้ถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งครับ เรียกได้ว่าเดินหน้ายิงกัน สะใจแฟนบอลจากเชียงรายครับ นี่ครับ ทางด้านเชียงรายนั้นอยู่ในชุดสีส้มนะครับ ทวี เอส ซี วิทยา ส่วนทางด้าน ของแม่เสรียงนั้นอยู่ในชุดสีเขียว ก็ขอแสดงความยินดีกับทวี เอส ซี วิทยาจากจังหวัดเชียงรายครับ ที่สามารถคว้าแชมป์ในรุ่น สิบห้า ปีและได้ไปต่อในรอบประเทศ เดี๋ยวเราไป พูดคุยกับทางด้านโรงเรียนทวี เอส ซี วิทยาจังหวัดเชียงรายกันครับ
สวัสดีครับชื่อจิราธิวัฒน์มั่นใจครับชื่อเล่นชื่อตามครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณโค้ชที่มั่นใจในตัวผมครับขอบคุณเพื่อนๆครับแล้วก็โค้ชแล้วก็ทางคุณสุอามาครับโค้ชยิงครับใช่ครับ
ฝากพี่น้องชาวเชียงรายติดตามผลงานของพวกเราที่ปราณบุรีด้วย
ฝากพี่น้องชาวเชียงรายครับติดตามผลงานพวกผม ที่ปราณบุรีนะครับ
มาต่อกันที่รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีครับ ในรอบชิงชนะเลิศ เป็นการพบกันระหว่าง โรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นเจ้าถิ่นครับในเสื้อสีม่วง พบกับผู้มาเยือนจากเหนือสุดแดนสยามครับ โรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์จากจังหวัดเชียงรายในเสื้อสีเหลือง คู่นี้ดุเดือดเข้มข้นสมศักดิ์ศรีเป็นคู่ชิง รุ่นใหญ่สุดมากๆเลยครับ ประตูนำนั้นเป็นของทางด้านแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์ที่ ออกนำไปก่อนครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ นะครับ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับ วันนี้กองเชียร์ก็มากันเยอะเลยนะครับ ธงเขียวขาวซื่อสีเขียวนะครับ เป็นกองเชียร์จากทางด้านแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์เดินทางไกลครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ก็มาได้ ประตูนำห่างด้วยนะครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ ถือว่าวันนี้แม่สายเตรียมตัวมาดีมากครับ ได้ ประตูเรียกความมั่นใจตั้งแต่ต้นเกมเลยครับเนี่ยท่านผอ.ของโรงเรียนแม่สายก็มาให้กำลังใจถึงเชียงใหม่ด้วยนะครับ แต่ว่าทางด้านของ นวมินทร์พายัพนะครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับมีเลือดนักสู้ครับ ตาม ทวงประตูคืนมาได้ครับ หนึ่งประตูนะครับ ก็ถือว่า ในฐานะเจ้าถิ่นครับ ยอมไม่ได้ง่ายๆครับ แล้วก็ถือว่าได้อีกหนึ่งประตูครับ ตามตีตื้นขึ้นมาเป็นสามประตูต่อสองครับ คู่นี้นี่ ใครไปเชียร์ที่สนามที่แม่โจ้เนี่ยถือว่าคุ้มค่าจริงๆครับ แล้วก็จบเกมไปครับเป็นทางด้านของ โรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์นะครับที่เดินทางไกลจากจังหวัดเชียงราย มาคว้าแชมป์ได้ถึงถิ่นเชียงใหม่ครับ ได้ไปต่อในรอบประเทศนะครับ แล้วก็ต้องให้กำลังใจน้องๆโรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพจังหวัดเชียงใหม่ด้วย ที่วันนี้มาได้ไกลเกินความคาดหมาย มาถึงรอบชิงชนะเลิศเลยทีเดียว ตั้งใจฝึกซ้อมและปีหน้ากลับมาสู้กันใหม่ครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของน้องๆจากแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์กันเลยครับ
สวัสดีครับผมนายพิเชษฐ์กันทรงครับจากโรงเรียนแม่สายวิทยาศาสตร์ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อดีใจครับเป็นครั้งแรกของพวกผมด้วยครับ
อยากจะขอบคุณใครบ้างวันนี้
อ๋อขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับแล้วก็กองเชียร์ที่มาจากแม่สายครับฝากเชียร์พวกผมโรงเรียนแม่สายวิทยาศาสตร์นะครับเหนือสุดแดนสยามครับ
ก็ฝากแฟนๆนะครับติดตามเชียร์ผลงานของน้องๆทั้งจาก เชียงใหม่และเชียงรายที่รอบประเทศด้วยนะครับในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ที่ไอมาเนสเตเดียมอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับไปให้กำลังใจกันได้ถึงอำเภอปราณบุรีเลยนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับอย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคนผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ